แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า วันนี้เป็นการเอาใจสายหวาน
อืม
สำหรับใครที่ชื่นชอบขนมปังที่มาของคำว่าปังไส้แตก
อื ม อืม
ปังสังขยา
ค่ะ
ปังปุริเย่
ฮะ
อันนี้ปังจริงๆต้องบอกอย่างนี้เลย
จ้ะร้านนี้เขามีคอนเซปต์ด้วยนะเขาบอกว่าไม่ใส่สารทานได้เลยรับปุ๊บงับปั๊บจัดว่าเด็ดอุ้ยแค่ฟัง
<laughs> โอ้โหนี่ท่องนานไหมเนี่ยนี่ท่องนานไหมเนี่ย
ก็พอสมควร <laughs> แต่จะบอกเลยว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อกันอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่าเป็นร้านอะไรรอแป๊บเดียวตอนนี้ไปเจอแพมก่อนเลยค่ะ
<laughs> อืม ครับผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ลุ้นรับของรางวัลกับรายการแซ่บพาซ่าของเราอีกแล้วนะคะ เป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮมนี่เลย ไม่ใช่หม้อหุงข้าวธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะเธอสามารถลดน้ำตาลในข้าวได้ นี่สุดยอดมากๆเลย ใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้ อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าของเราเยอะๆนะคะ ส่วนไทยแซ่บในวันนี้ไปทำความรู้จักกับขนมปังไส้แตกกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณแนนค่ะเจ้าของร้านมานีมีนมสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณแนนค
สวัสดีค่ะ
ะ
รับ
สวัสดีค่ะ
ถามที่มาก่อนเลยทำไมต้องใช้คำว่ามานีมีนม
อืม
ด้วยรูปแบบร้านนะคะของเราเป็นแนวคลาสสิกย้อนยุคและตัว
อ
อืม
ละครืที่จะสื่อกับลูกค้า
ม
ครับ
ที่มาใช้บริการร้านเรา
อืม
ก็คือในยุคเราเนี่ยก็นึกถึงมานี
ก็จะมี มานีมานะอะไรแบบนั้น
ปิติชัยค่ะก็เลยหยิบยกตัวละครตัวนี้มาเป็นนางเอกของร้านค่ะ
ม อ๋อ
แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องของขนมปัง
ค่ะ
ทำไมเพราะว่าเห็นว่ามีขนมปังหลายแบบมากๆที่ร้านเนี่ย
ใช่ค่ะคือจุดเริ่มต้นคือของเราปกติธุรกิจครอบครัวเนี่ยขายของคาวอยู่แล้วอะนะ
ค่ะ
อืม
คะแล้วเราก็มีช่วงเวลาว่างจากธุรกิจหลักของครอบครัวคือขายเป็ดย่างเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือมีช่วงเวลาว่างเราก็เลยมาทำขนมปังในพื้นที่บริเวณพื้นที่
อืม
อ๋อ
ร้าน
ค่ะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าคือกระแสตอบรับดีด้วยความที่ลูกค้าที่มาอุดหนุนเราอะค่ะก็
เออ
ค่ะ
ครับ
เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วด้วย
อืม
อา
พอทานแล้วก็เกิดการบอกต่อ
แน่
ค่ะ
ซื้อซ้ำซื้อฝากอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เลยทำให้มานีมีนมก็นับตั้งแต่เปิดมาจนถึงปัจจุบันก็คือรู้จักกันมากขึ้นค่ะ
โอ้โห นี
เนาะมีหลากหลายสาขาฝนเองก็เป็น
่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าของมานีมีนมเหมือนกัน
<chuckles>
เพราะว่า
<laughs>
ค่ะ
เขาไส้แน่นแล้วไส้เขาให้เยอะแล้วแบบอร่อยด้วย
ครับผม
ค่ะ
มีอะไรบ้างคุณแนนช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเริ่มต้นตั้งแต่เราเปิดร้านมานะคะเราเริ่มต้นด้วยเมนูปังไส้แตก
ค่ะ อื
นี
นะคะ
่
ม
ปัจจุบันปังไส้แตกเนี่ยเรามีทั้งไส้คาวไส้หวานนะคะ
ค่ะ
รวมแล้วกี่ไส้ครับ
ปัจจุบัน24ไส้ค่ะทั้งหมด
24 ไส้โอ้โ
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ห
กินไปเกือบเดือนวันละไส้
ได้เลยนะ
ยังไม่ซ้ำ
ค่ะจริ
ใช่
อืม
งๆจริงๆเริ่มต้นตอนเปิดร้านก็ยังไม่เยอะเท่านี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่ feedback ของลูกค้าความต้องการเราก็สังเกตลูกค้า
ครับ
อืม
ที่มาใช้บริการ
ค่ะ
เราก็เริ่มทำไส้ให้ตอบกับความต้องการใช
อืม ตอบโจทย์มากขึ้น่อืม
ค่ะก็จะเป็น ปัจจุบันก็ค่อนข้างเยอะ
ด้วยความที่มี24ไส้
อืม
ถ้ามุติผมจะทานสักหนึ่งไส้อยากแนะนำไส้ไหนให้ผม
จริงๆถ้าเป็นลูกค้ายังไม่เคยทานมานีมีนมมาครั้งแรกแนะนำต้องเป็นเมนูสังขยาเลยค่ะ
อืม
อ๋ออันด้านนี้เหรอค
สังขยาเหรอครับ
ใช่
อันนี้
ะ
ค่ะ
คือด้านนั้นอืม
สังขยาของเราเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นสังขยาใบเตยมะพร้าวนะคะเป็นสูตรของครอบครัวอัน
ค่ะ อ๋
อืม
นี้เป็นตัวแรกนะคะแล้ว
อ
ครับ
ค่ะ
ก็เราก็มาทำเป็นสังขยาไข่เค็มเพิ่ม
อ๋
ค่ะแล้วก็ล่าสุดจะ
เออ
อ
เป็นตัวอัญชันตาลโตนด
อ๋
โอ
ค่ะตัว้อัญชันตาลโตนดเนี่ยคือเราทำมาสำหรับลูกค้าที่แพ้ไข่ไก่
อ ค่ะ
ตัวนี้เราไม่ใส่ไข่ไก่
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วกะทิเนี่ยเราใช้กะทิธัญพืชจากน้ำมันรำข้าว
อ
อืมื
ค่ะ
ม
ลูกค้าที่สายสุขภาพรักสุขภาพเนี่ย
ทานได้เลย
ตรงนี้ทานได้เลย
แล้วเขามีทานกับขนมปังอะไรบ้างอะคะคุณแนนคะ
ค่ะตัวนี้ขนมตัวสังขยาสามารถทานได้ทั้งกับเมนูปังไส้แตกนะคะคือทานร้อน
อืม
อืม
ทานเลย
เออ
แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นตัวเมนูปังนึ่งที่
โอ้โฮดูสิคะ
คุณฝนกำลังคีบอยู่
โอ้โ
อ๋
ใช่กำลัง
ฮดูสิ
อ
ตัวขนมปังเนี่ยมีทั้งโฮลวีตค่ะปัง
นุ่มๆ
ครับ
ขาวแล้วก็ปังแป้นนุ่มก้อมกลม
แล้วแต่ชอบ
อืม
แล้วแต่ชอบเลือกได้เลย
นะครับเพราะขนมปังโฮลวีตจะมีเรื่องของวิตามินแล้วก็สารสกัดที่เป็นธรรมชาติ
เป็นใช่ค่ะเป็นไม่ขัดสี
กินแล้วก็แบบว่าไม่ได้ขัดสี
ใช่ค่ะ
แอะอันแน่อันแน่อันแน่อยู่ดีก็จิ้มกินเฉยเลยนะ
นี่
ตัวนี้จะทานเสิร์ฟคู่ชิ้นเนื้อตาลโตนดนะคะ
ฮะ
อ
อืม
ตัวชิ้นเนื้อตาลโตนดเนี่ยเราก็อุดหนุนกลุ่มแม่บ้าน
ืม
ครับ
ค่ะใช่จากเมืองเพชร
อื
อืม
รับเข้ามาแล้วก็เอามาทานคู่กับสังขยาของเรา
ม
อืมเป็นยังไงบ้างครับพี่ฝนรสชาติ
ชอบมากคือหวานน้อย
อืม
แล้วก็เนื้อตัวสังขยาเขาอะค่ะรู้สึกได้ว่ามันมีความแตกต่างจากที่เราเคยกินปกติคือมันไม่ได้ใส่ไข่ไก่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคน
ค่ะ
ครับ
แพ้จะทานได้
ค่ะ
มันจะหอมแล้วก็มีเนื้อตาลโตนดด้วยเพราะฉะนั้นมันจะหอมกลิ่นตาลเลยอะ
ใช่ค่ะที่คุณ
อืม
อืม
ฝนได้กลิ่นหอมเนี่ยส่วนประกอบของตัวอัญชันตาลโตนดของเราอะนะคะเราใช้ดอกอัญชัน
ครับ อืม
ต้มสดต้มกับน้ำใบเตยหอมไม่
อื
โอ้โ
ได้ใส่สี
ม
ฮ
ใดๆเลยค่ะสีที่เห็นนี่คือเป็นสีจากดอกอัญชันล้วนๆ
ค่ะ
นี่แหละ
เลย
แล้วขนมปังนุ่มมาก
ใช่
นี่แหละ
ค่ะ
นี่คือมันเพิ่งออกมาจากที่นึ่งด้วยคือฝนชิมตัวที่เป็น Whole wheat ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
นุ่มแบบสุด
อย่างที่เขาบอกไม่ใส่สารนี่แหละมาแบบนี้เลยแต่เห็นว่าถ้าผมกินแล้วเนี่ยโอ้โฮกลัวจะเลอะมือมากเลยมี
ๆอืม อืม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่แบบกินแล้วไม่เลอะมือไหมครับ
ป๊อปปี้กลัวด้วยเหรอ
อาจริงๆก็เป็นสคริปต์อะ <laughs> หลอกเล่นอยากกินจริงๆอยากรู้
<laughs> ปกติไม่เห็นกลัวเลอะเออจ้ะ
ค่ะ
ไงว่าอาพอแบบเป็นแบบคำๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออ
แบบไหนได้บ้างครับมีอะไรบ้าง
ค่ะจริงๆก็เนี่ยค่ะอย่างลูกค้าอย่างคุณป๊อปปี้เนี่ยเวลามาที่ร้านแล้วอยากให้เราแบบว่าไม่อยากทานเลอะ
อืม
อื
ครับผม
ทางมานีมีนมเราก็คิดเมนูเป็นพอดีคำออกมาค่ะตัวเมนู
ม
เออ
พอดีคำเนี่ยปัจจุบันเรามี5รสชาติค่ะ
ครับ
ลูกค้าสามารถเลือกรสชาติได้เลยมีตั้งแต่ เนยนมคลุกฝุ่นนะคะปังกระเทียมค่ะฝอยทองซอสไข่เค็มหรือ
อืม
อุ๊ย
ว่าเนยน้ำตาล
โอ้โฮ
โอ้อันนี้ก็จะหั่นมาเป็นคำๆแล้วเวลาทานก็คือจิ้มทานได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ จิ้มทานได้เลยแต่ก็เหมือนกันค่ะตัวนี้ก็คือทานร้อนอร่อยที่สุดค่ะ
โอ้ อา
ครับผมขออนุญาตเลยนะครับ
แหม ทันทีเลยนะ
ขออนุญาตหยิบไปลองทานเลยตัวนี้จะเป็นไส้อะไรครับ
ค่ะ ฝอยทองซอสไข่เค็ม
อ
น
ค่ะซอืสี่ไข่เค็มของเราก็เป็นสังขยาไข่เค็มตัวนี้แหละค่ะเรา
ม อ๋อแล้วก็ใส่
นะครับ
มาทำคู่
ฝอยทองเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้เราเริ่มต้นที่เท่าไรอะคะราคา
จริงๆตัวพอดีคำอะค่ะเริ่มต้นที่35ค่ะ40แล้วแต่รสชาตินะคะ
อืม ค่ะเป็นไงคะพอดีคำของเขาเด็ดไหมล่ะ
อื้อหือ
อืม
เด็ดมากผมต้องบอกงี้นะ คือเดิมทีอ่ะร้านเขาต้องเคลมว่าต้องกินตอนร้อนแต่ผมเนี่ยกินตอนไม่ร้อนแล้วแต่ฝอยทองเขานุ่มมากขนมปังก็นุ่มพอกัดอ่ะมันเข้ากันมากด้วยความหวานที่ไม่ได้หวานมากอ่ะ
อืม อืม อืม
มันเป็นหวานธรรมดาธรรมดาที่ทำให้รู้สึกว่ากินแบบเนี้ยชื่นใจ
อา
รู้สึกแบบมีความสุขแล้วกินของหวานแบบเนี้ย
ค่ะจริงๆขนมปังของทางร้านนะคะเราก็คือจะลูกค้าสามารถบอกได้นะคะว่าเช่นว่า
อืม
ไม่ต้องอบกรอบมาก
ค่ะ
อืม
อยากเอาไปอุ่นตามคำแนะนำข้างกล่องค่ะจะมีคำแนะนำวิธีการอุ่นให้
อ๋อดีตรงนี้แหละเวลาซื้อกลับบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็สามารถไปอุ่นต่อได้สามารถแจ้งได้ค่ะ
แล้วเห็นว่าตรงนี้นี่คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น
อืม
product ใหม่เหรอครับนี้
ตัวนี้จะเป็นออกช่วงเทศกาลค่ะจะเป็นสินค้า
อืม
อืม
pre-order นะคะจะเป็นปังแป้งนุ่มค่ะตัวนี้จะออกเป็นรสชาติตามช่วงเทศกาล
อืม ครับ
ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งล่วงหน้าสามารถเอาเป็นของฝากได้
อา
อื
ค่ะ
ม
จะเป็นขนมปังตัวนี้ค่ะก้อนกลมตัวนี้แล้วเรามาใส่ไส้ของเรา
ไส้ด้านใน
อ๋อมีหน้าอันนี้ก็เป็นหน้าฝอยทองอุ๊ยน่าทานมากฝอยทองให้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เต็มๆและแน่นอนค่ะว่าร้านเขาชื่อว่ามานีมีนมเขาก็ต้องมีนมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะนอกจากขนมปังแล้วนะคะเครื่องดื่มของเราที่ขึ้นชื่อที่ลูกค้าเกิดการบอกต่อมากที่สุดก็คือจะเป็นตัวชาไทยค่ะ
ครับ อืม
อ
กับนมสด
คือตัวนี้ที่อยู่ด้าน
ืม
ค่ะ
หน้า
อุ๊ยน่าทาน
ชาไทยเนี่ยเราเป็นชาสูตรใต้นะคะคือ
อืม
ค่ะ
เรายังทำวิธีการแบบดั้งเดิมอยู่ค่ะแล้วก็รสชาติจะเข้มข้นหอมมันค่ะ
อา
อืม
ส่วนนมก็คือจะเป็นนมโคแท้ค่ะ 100%
ด้วยความที่ผมเป็นลูกค้าประจำผมเนี่ยเวลากินนะสั่งขนมปังชิ้นหนึ่งกับเครื่องดื่มหนึ่งชนิดกินด้วยกันอิ่มแล้วมื้อนั้นไม่ต้องกินอะไรอีกแล้วแล้ววันนี้ก็จะกินโชว์อีกสักรอบหนึ่ง
อืม แหม ที่พูดมาทั้งหมดก็เพื่อการนี้ ชอบจริงๆอันนั้นคือเราใส่เป็นตัว
ขอลองเลย
เป็นชาไทยค่ะด้านบนเป็นเฉาก๊วยค่ะ
เฉาก๊วยไปด้วยได้เหรอคะ โอ
นะฮะ
๊ ยน่าทานจังเลยแบบนี้ที่ร้านขายยังไงอะคะคุณแนน
ตัวนี้เครื่องดื่มอะค่ะเริ่มต้น45บาทค่ะสำหรับไซส์
ค่ะ อา
M นะคะไซส์
อา
L ก็คือ up size ที่5บาทค่ะ
ดีไหมดีไหม
ส่วนท็อปปิ้งเฉาก๊วยแล้วก็เพิ่ม15บาทค่ะ
อืม
นี่แหละคือการกินของหวานที่สมบูรณ์แบบเพราะอะไรด้วยความที่เป็นเครื่องดื่มแบบเย็น
ค่ะ
พอกินคู่กันความหวานนิดๆใช่ไหมฮะเรากินขนมปังร้อนๆไปแล้วเรามากินของเย็นๆชุ่มฉ่ำแบบเนี้ยเข้ากันเข้ากันครับผม
อาร้านนี้แน่นอนว่าเราเห็นหลากหลายสาขา มีคุณผู้ชมสนใจอยากจะแบบว่าอยากทำอาชีพนี้บ้างอยากเปิดร้านมานีมีนมบ้างมีแฟรนไชส์ไหมคะ
อืม
จริงๆปัจจุบันเราก็เปิดขยายสาขาในรูปแบบธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าจริงๆลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาติดตามข้อมูลใน LINE แอดได้เป็น Official Line นะคะ
อืม
เบื้องต้นก็คือสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ค่ะจะมี
อ
นี่
ข้อมูลอยู่ในนั้นค่ะ
า
เห็นว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะฮะถ้ามาจากแซ่บพาซ่าที่ได้อะไรเพิ่มนะฮะ
แจ้งนะคะว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าเข้ามาใช้บริการ
อืม อืม
สั่งอะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ในร้านค่ะแจ้งว่ามาจากรายการนี้ก็รับไปเลยฟรีเนยนมค่ะขนมปังเนยนม
นี่
เออไปรับกันค่ะคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแนนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ครับ
ค่ะขอบคุณ
นะค
ผมและช่วง
ค่ะ
ะ
หน้านะครับผมของรางวัลจากสมาร์ทโฮมมารอแล้วพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะ ช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะ เอาใจคนชอบกินส้มตำไทยดีกว่า แล้วก็พวกยำเนาะเป็นของโปรดพวกเราสองคนเลยแต่ที่เนี่ยคือไม่ต้องทำเองค่ะ
ค่ะ อืม ใช่
ไม่ต้องลุ้นว่าจะไม่อร่อยเหมาะกับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นนั่นเอง
อืม อืม
นี่ น้ำส้มตำไทยค่ะ ขวดเดียวทำได้สารพัดเมนู ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สีและไม่ผสมน้ำ
อ
รสืชาตินะคะก็จะออก
ม
หวานหวานเปรี้ยวๆ แล้วก็เค็มกลมกล่อม
อาสามรส
คือครบ นี
เอ่อ
เอาไปทำส้มตำไทย เอาไปใส่ในยำ หรือว่าทำราดหน้าก็เอาไปราดได้
ค่ะ อ๋อ
หรือว่าจะเอาไปหมักทำให้หมูเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยขึ้นก็ได้
อ้อ อุ๊ยใช้ได้หลากหลาย
ใช้ได้หลากหลายเลยเนี่ยขวดละ
อืม
39 บาทเท่านั้น
อืม
420 กรัมแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสั่งซื้อ 6 ขวดขึ้นไป ให้ในราคา 36 บาทเท่านั้น แต่ให้ดีไปกว่านั้นซื้อ 10 ขวดเลยค่ะ
อืม
ราคาขวดละ 32 บาท
อ
นี
ื
่
ม
ซื้อไปรับรองยังไงก็หมด เพราะว่ามันเป็นอาหารที่คนไทยทานบ่อย
ใช่
และอร่อยนะคะ ใครสนใจ โทรมาเลยนะคะที่เบอร์ 080 263 นะคะ 3895 ทวนอีกรอบ
อืม
080 263 3895 น
อาเดี๋ยวี่ขอชิมนิดหนึ่งนี่ทีมงานตำไว้ให้เรียบร้อยจากขวดนี้เลยเดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติเป็น
ชิมเลย ต้องชิม นี่ ถ้าใครชอบกินส้มตำไทยเนี่ยห้ามพลาด แต่จริงๆ ถ้าชอบแบบว่าเติมปลาร้าไปนิดนึงก็ได้
อื้อฮือ
เนี่ยยิ่งนัว
อื้อฮือ
เป็นไง
อร่อยอยู่แล้วจริงๆได้หมดเลยทั้งหวานเค็มเปรี้ยว
ค่ะ
ที่สำคัญคือทีมงานใส่พริกให้เยอะ
น่าเผ็ด
เผ็ดไปด้วยอร่อยเลย
<laughs> อร่อยเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทานของหวานต่อถ้าอย่างนั้น
อืม
ร้านต่อไปนะคะ ร้านเติมหวานเปี๊ยะไข่เค็มลาวา
อืม
ร้านนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือขนมเปี๊ยะแป้งบางไส้ทะลัก
อืม
แล้วก็ของเขาจะหวานไม่มากเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนี่ดีเลยค่ะ
อ๋อ ดีดีค่ะ
มีทั้งหมด 3 รสให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ไข่เค็มลาวา นี่ไส้ไข่เค็มลาวาฝอยทองนะคะ
อื
หรือใครที่
ม
love ช็อกโกแลต มีไส้ช็อกโกแลตด้วย แล้วช็อกโกแลตนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะ
อื
นี่เข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ
ม
สามารถทานได้ 2 แบบ ถ้าใครที่ชอบแป้งแบบนุ่มแล้วก็ยืดเนี่ย แนะนำให้ใส่ไมโครเวฟประมาณ 7 วินาที อย่ามากกว่านั้นนะ
อ๋อแป๊บเดียวเองเนาะ
เดี๋ยวน้องระเบิด แป๊บเดียวเอง เราก็จะได้ไส้ที่แบบเป็นลาวา
อืมอันนี้เป็นแบบไส้ฝอยทองค่ะ
เป็นไส้ฝอยทอง แต่อันนี้เราไม่ได้ไมโครเวฟมา แต่ว่าไม่ได้แช่ตู้เย็น เพราะฉะนั้นไส้ก็จะเป็นลาวาเยิ้มๆ นี
อืม่ อื ม
พี่น้ำฝนชิมไปเป็นยังไงบ้าง
แป้งแบบนุ่มเหมือนเรากินโมจิเลยนะคะแล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยหวานน้อยขนาดมีฝอยทองด้วยนะชอบตรงนี้หวานน้อยนี่เราทานได้เต็มที่เลย
ค่ะ นี่ดีเลยค่ะและสำหรับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านผู้ชมนะคะ
อืม
นี่ลดไปเลยอีก 10% ดีงามมากๆเลยค่ะใครสนใจนะคะโทรมาที่เบอร์
โอ้ดี
0964593551 ค่ะ
อืม
ห้ามพลาดนี่พี่น้ำฝนบอกว่าอร่อย
อร่อยค่ะนุ่ม
นุ่มแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาขายของของแพมแล้วค่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาต่อกันในช่วงต้องแจกครับผมนี
ต่อ่เลยค่ะ
มาเลยหนึ่งชื่อเลยนะโอ้โหโอ้โห
โอ๊ยป๊อปปี้
จ่าจ้าคืออะไรจ๊ะ
เอาของมาฝาก
อ๋อ
เนี่ยแพมบอกว่าให้เอามาให้ป๊อปปี้ลองชิมเพราะเขาบอกว่ามันเป็นน้ำส้มตำที่แบบว่าทานได้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่อ่านชื่อ
เดี๋ยวผมได้ลองทานแน่ก่อนอื่นพี่ฝนอ่านให้ผมหน่อยนี่ครับ
ได้เลยอ่ะ คุณธีรวัฒน์สิริอัฐสุขค่ะ
อุ๊ย นี่นะครับผม
อืม
วิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยและที่สำคัญ
อ่ะเดี๋ยวเสียน้ำใจ
แหม มันกินยังไงครับต้องกรอกเลยเหรอ
เขาบอกว่าชิมได้เลยเพราะว่ามันพร้อมทานทันทีใช่ลองดูเพราะว่าเมื่อกี้พี่ชิมแบบเป็นแบบทำเป็นส้มตำไปแล้วแต่อันนี้มันบรรจุขวดแล้วพร้อมกินได้เลยป๊อปปี้ลองดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงแบบสดๆเพียวๆ
อ๋อเหรอ จริงไหมเนี่ย ละ
ฮะ เป็นไงอะหน้าตานี่คืออะไร
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
จริงไหมเนี่ยจริงเหรอโอ้โห
เป็นไงอะ
ผมว่าเขาเอาไว้ยำเหมือนเดิมดีแล้วจริงๆอ้าว
ก็เขาเอาไว้ยำเอาไว้ทำส้มตำ
เนี่ย กับน้องกับนุ่งเนี่ยก็หลอกน้องกันแบบเนี้ยโอ้โหพี่ฝน อ้าวแต่เราก็ต้องมี The Show Must Go On ครับสิ่งที่สำคัญฮะคือเกมล่าทรชน สองทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับกับคุณหมากปริญและคุณแต้วณฐพรครับ
อ๋อพี่เขาไม่รับสายอะเราจับอีกอันหนึ่งได้ไหมจับอีกทีนึงพี่เขาอาจจะยุ่งไม่เป็นไรนะคะ
จับใหม่ นะฮะจับใหม่แต่จะไม่ดื่มใหม่แล้วนะครับนะฮะ โอ้โหนะอันนี้ครับพี่ฝนครับ
ไม่ อ่ะผู้โชคดีวันนี้เป็นคุณชุติมายิ่งยงค่ะ
นี่เอาเลยครับ
พี่ชุติมายิ่งยงนะคะรอรับสายเราด้วยนะ
เอาแล้วนะฮะ ลุ้นตัวโก่งเลยนะครับวันนี้สามารถติดตาม้นะฮะดูย้อนหลังของเราได้นะครับในแซ่บพาซ่าใน
โอ ย
YouTube นี่แหละครับมีทั้ง Facebook Twitter IG เข้าไปติดตามได้เลย
ใช่แล้วค่ะจะได้ดูว่าแบบว่าอยากทานอะไรจำเบอร์ไม่ได้ดูย้อนหลังได้เลยรับรองว่าแบบว่ามีรายละเอียดครบถ้วน
ใช่ ถูกต้องหรือจะดูความน่ารักของผมก็ได้นะฮะตะมุตะมิทุกวันอย่า
มีด้วยเหรออุ๊ยวันนี้ไม่มีโอ้รับ
ฮัลโหล
อ้าวโหรับสายแล้วครับ
แล้ว สวัสดีค่ะคุณชุติมาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
คุณชุติมาอยู่จังหวัดอะไรเหรอคะ
อยู่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอ้
โอ้อยู่สมุยโอ้เป็นไงฮะนี่เที่ยวอยู่แล้วครับเนี่ยหรือว่าอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
สมุยเลย
อะไรนะคะ
นี่เที่ยวอยู่แล้วครับหรือว่าอยู่ที่นั่นอยู่แล้วครับ
อยู่ค่ะอยู่อาศัยอยู่ค่ะ
โอ้โห
อ๋อบ้านอยู่ที่เกาะสมุยเลยวันนี้โทรมาแจกรางวัลค่ะรับไปเลยนะคะหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
้
ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ
แหมการที่คุณจะโชคดีแบบนี้สิ่งที่สำคัญนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นเดือนหน้าแล้วซึ่งรายชื่อในกล่องนี้เราจะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าส่งรายชื่อเข้ามาได้เลยนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่1ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า